สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญสาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันที่ห้านะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมาส่งมอบรถแทรกเตอร์ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ อยู่อำเภอบุญฑริกนะครับ บ้านปะแขมตำบลคอแรนข้อแรนนะครับ อันนี้คุณพ่อ จรรยาเพิ่น เอาเป็น อ่าพาน บุกเบิกนะครับ ตัวรถใบมีดพานบุกเบิกนะครับพ่อมันใส่งวดแบบรายเดือนนะครับนี่ เป็นลูกค้าเก่าคูโบต้านำนะครับใส่งวดแบบรายเดือนเดือนละหมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับดาวเดี๋ยวบาทนี่ดาวอยู่ แสนหกนะครับ หาเงินซอยดาวออกก็ใส่เงินรับรถอยู่เก้าหมื่นนะครับลูกค้าเก่า ครับ อันนี้คือบ่แม่นเกรด A ถ้าเกรด A ก็ฟรีดาวได้นะครับ อ่ามันบ่ได้ร่องนะครับมื้อนี้เพราะว่าพื้นที่พอเพิ่นเป็นลาน ใหญ่โต <laughs> ขายปุ๋ยขายพวกเกี่ยวกับยางพารานะครับ หกสิบสองแรงอ่ะมีรถนะครับมีรถก็คือมีรถในไทยนะครับ ก็เฮ็ดไฟแนนซ์ก่อนนะครับผ่านไฟแนนซ์แล้วเฮาก็จังสิสามารถดึงรถมาได้นะครับ ผ่านไฟแนนซ์ผลอนุมัตินั่นแหละครับอันนี้ของพ่อเพิ่นสั่งไปวันที่ยี่สิบห้าเดือนก่อนนะครับเดือนตุลา รถกับเขามาวันที่สี่นะครับวันที่สามนะครับ รถมาฮอดลานวันที่สามก็ใช้เวลาประมาณเกือบสิบมื้อสิบกว่ามื้อ <laughs> นะครับมาฮอด ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดเรื่องไว้ก่อนครับเพราะซั่นเฮาดึงรถไปบ่ได้นะครับ หกสิบสอง อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาลงนะครับ มาทานนี่เราครับของแถมอยู่ในรถผมสองรถพ่วงครับของแถม บ่ทันได้ขนลงนะครับ <laughs> หกสองหกศูนย์ ประกอบญี่ปุ่น นะครับ สามสิบสองแรงฟรีดาวนะครับผม <laughs> สี่สิบแรง ใช้เงินรับรถอยู่เก้าพันนะครับ เพื่อสนใจนะครับหาสิบแรงสองหมื่นสองนะครับ ใช้เงินรับรถส่วนรายละเอียดค่างวดเดี๋ยวโทรมาสอบถามเซลกาก็ได้หรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ add จากเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปอยู่ซื้อคลิปนะครับ <laughs> โอ้บอหะเลยมันใหญ่ครับมาตรฐานอีหลี โอเคครับลงได้แบบนิ่มๆเลย กิจการเพิ่นใหญ่โตนะครับ คุณพ่อเพิ่นเสือสีเทานะครับ เอามาทานนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะเฮ็ดพิธีรับรถนะครับตอนรับ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับ <laughs> มันบ่ได้ลองนะครับเพราะว่าพื้นที่ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับพ่อเพิ่นจะเอาไปวิ่งร่วมกับรถ หกล้อนะครับรถแมคโครเพิ่นมีรถแมคโครนำนะครับมีรถหกล้อนำ ครับม่านนี่นะครับ เดี๋ยวพอกันใหม่นะครับสี่สิบแรงอำเภอ ขุขันธ์นะครับศรีสะเกษเฮาพุ่นล่ะนะครับ เดี๋ยวถ้า พี่นิพนธ์เพิ่นกลับมาจากกรุงเทพก่อนนะครับ <laughs> มาทาน <laughs> ครับเอาพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ